ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขอ บอกหัวข้อในการสัมมนาในวันนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อของ การสัมมนาในวันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 4 หัวข้อนะครับ 4 หัวข้อ หัวข้อแรกจะเป็นในเรื่องของ Super Resume นะครับเราจะมากล่าวถึง Super Resume เป็นหลักนะครับ เราจะมาพูดถึงว่า พวกเราหรือ HR เนี่ยจะอ่าน Resume หรืออ่าน Super Resume อย่างไรเนี่ยเพื่อให้เข้าใจผู้สมัครได้อย่างลึกซึ้งและถูกต้องมากขึ้น นะครับด้วยข้อมูลของ Super Resume ในเรื่องแรกเราจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ส่วนในเรื่องที่ 2 เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Super Resume Score Point Super Resume Score Point คืออะไรนะครับเราจะมาดูกันว่า วิทยาการสมัยใหม่ ปัจจุบันนี้สามารถไปได้ถึงไหนแล้วนะครับ Score Point มันเป็นยังไงนะครับมันจะช่วยงานเราได้ไหมหรือมันจะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นขนาดไหน เราจะมากล่าวถึง Super Resume Score Point กันใน เรื่องที่2นะครับ เรื่องที่ 3 ที่วันนี้จะอยู่ในการสัมมนาครั้งนี้ก็คือ แชร์ข้อมูลนะครับของเราจะมาแชร์ข้อมูล ของ job เว็บไซต์ต่างๆนะครับและในขณะเดียวกันเราจะมาอัปเดตข้อมูลของเว็บไซต์ jobtopgun.com ให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าขณะนี้ข้อมูลของเว็บไซต์เราเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับในอนาคตหรือในปัจจุบันนะครับ และส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของ Super E-Recruit นะครับ Super E-Recruit ก็คือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราทำงานได้ ง่ายขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายลงยังไง มันจะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นขนาดไหนนะครับเราจะมีการพูดถึง Super E-Recruitment Software ตัวนี้พร้อมทั้งจะมีผู้ที่ได้เคยใช้จริงมาแล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังด้วยในส่วนนี้นะครับว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงนะครับเราอาจจะมีโอกาสได้ซักถาม ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงด้วยนะครับนี่คือ4เรื่องหลัก ที่เราจะพูดกันในวันนี้ในตลอดบ่ายวันนี้นะครับ